สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูแฉอโบเลียนะคะ เมื่อเนื่องจากเมื่อวานมีลูกค้า แฟนคลับนะคะ ติดอยากจะฟังเสียง sound เสียงอโบเลียนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือ ลูกค้าบอกว่าอยากฟังตัวยี่ห้ออโบเลียนะคะ รุ่น AP นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น AP นะคะ เนื้อจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกรุ่นนะคะ เป็นรุ่น เนี่ยค่ะ Hybrid AP นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งสองเนื้อค่ะ นี่ค่ะ ตัวการอะตัวนี้จะทำแบบ เป็นอีกเอกลักษณ์แบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น Hybrid AP Cast สิบแปด เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟัง sound กันค่ะ ลองด้วยไม้กลองขนาด สอง บี นะคะ ยี่ห้อ Up North นะคะ Make in Canada นะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง sound ตัว AP กันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังตัว Hybrid ค่ะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาทำข้างนอกนะคะ ไม่ได้ทำในห้องนะคะ ก็มีความต่างกันอยู่นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็คือเสียง ตัวนี้จะใสกว่า ตัวนี้จะหนากว่า นี่ค่ะ ก็ตัวนี้ค่ะ AP นะคะ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ